นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อเสวนาจะภารานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะ ปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัน ติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยเรื่อง วิธีการคบคน หมายถึง การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต อันเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ส่งเสริมกุศลบุญญาราศีสัมมาปฏิบัติ ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา ในบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือคน ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตาย ต้องแวดล้อมไปด้วยคน เมื่อสิ่งแวดล้อมทั้งหลายของเรา ขึ้นอยู่กับคน จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาวิธีการคบคน พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการคบคนไว้ เป็นประการสำคัญอย่างยิ่ง เพราะชีวิต ทั้งชีวิต จะต้องเกี่ยวข้องคลุกคลีอยู่กับคน คนในโลกนี้มีอยู่สองประเภท คือคนดีกับคนไม่ดี คนไม่ดีนี้เรียกว่าคนพาล คนพาลนั้น ย่อมจะมีอาการ ที่แสดงออกมาให้เห็น ห้าอย่างคือ 1. คนพาลชักนำในทางที่ผิด 2. คนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ 3. คนพาลเห็นผิดเป็นชอบ 4. คนพาล แม้เราพูดดีก็โกรธ 5. คนพาล ไม่รู้จักระเบียบวินัย คนพาลตามในแห่งพระไตรปิฎก ในภาระปัณฑิตสูตร อุปริปันธาต พระพุทธองค์ทรงแสดงลักษณะ ของคนพาล แก่ภิกษุทั้งหลายว่า คนพาลมีลักษณะสามอย่าง คือ 1. ชอบคิดแต่เรื่องไม่ดี 2. ชอบพูดแต่เรื่องไม่ดี 3. ชอบทำในเรื่องไม่ดี คนพาลถือว่า เป็นบุคคลที่พึงรังเกียจ ห้ามคบค้าสมาคมด้วย แม้จะไปร่วมกินร่วมนอน ก็ยังเกิดความเสียหายหลายอย่าง เช่นอาจถูกคนพาลทำอันตราย หรือรังแกข่มเหง อาจถูกตำหนิติเตียนว่ามีพวกเป็นคนพาล พลาดพลั้ง อาจจะเป็นคนพาลเข้าจริงๆการคบหาสมาคมกับคนพาล ย่อมเศร้าโศกไปตลอดกาลนาน การอยู่ร่วมกับคนพาล เป็นเหตุนำทุกข์มาให้ เหมือนกับการอยู่ร่วมกับศัตรู คนพาลย่อมก่อทุกข์นานับประการ ให้แก่ผู้คบหาสมาคมด้วย การไม่คบหาสมาคมกับคนพาลนั้น ยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้สำเร็จ ส่วนคนดีนี้เรียกว่าบัณฑิต พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ให้เว้นจากการคบคนพาล ทรงมีพระประสงค์จะให้คบบัณฑิต บัณฑิตนั้น มีลักษณะบ่งบอกถึงคุณความดี บัณฑิตในทางโลกถือเอาผู้มีความรู้ระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไป ส่วนบัณฑิตในทางธรรม หมายถึงผู้ดำเนินชีวิต หรือมีความเป็นอยู่ด้วยปัญญาความรู้ ลักษณะความรู้ที่จะทำให้คนเป็นบัณฑิตนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า คนที่ฉลาด รู้ประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ชาติหน้า และประโยชน์อย่างสูงสุดคือพระนิพพาน เรียกว่าบัณฑิต คือรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ ในภาระบัณฑิตสูตร พระพุทธองค์ได้แสดงลักษณะ ของบัณฑิตไว้ว่า บัณฑิตมีลักษณะสามอย่าง คือหนึ่งมีปกติคิดดี สองมีปกติพูดดี สามมีปกติทำดี การคบบัณฑิตนั้น ได้รับประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้า รวมทั้งประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน สาเหตุที่พระพุทธองค์ ตรัสสอนให้คบบัณฑิต เพราะไม่มีความน่ากลัวอยู่ในตัวบัณฑิต บัณฑิตมีแต่อัธยาศัยโอบอ้อมอารี ยินดีสนทนาปราศัย กับผู้คนด้วยวาจาไพเราะ มีกริยาสุภาพ ชวนให้ผู้พบเห็นนึกถึง ด้วยความสบายใจ การคบบัณฑิต ไม่มีสิ่งอัปมงคล ไม่มีสิ่งเสื่อมเสีย บัณฑิต มีแต่นำประโยชน์มาให้ คือประโยชน์ในปัจจุบัน ได้แก่ แนะให้ขยันหมั่นเพียร แนะให้รักษาทรัพย์ที่หามาด้วยความเหนื่อยยาก แนะให้คบคนดี แนะให้รู้จักดำรงตนให้เหมาะสม นอกจากนี้ ยังแนะประโยชน์ที่จะติดตัวไปในภายหน้า ได้แก่ แนะนำให้เป็นคนมีสัจจะ มีศีล มีจาคะและมีปัญญา สุดท้ายแนะประโยชน์สูงสุด คือข้อปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน การคบบัณฑิต ไม่มีอุปสรรค คือไม่มีเหตุขัดข้องอยู่ในตัว มีทางดำเนินชีวิตสะดวกราบรื่น บัณฑิต ไม่มีอุปสรรคอยู่ในตัว และไม่เป็นอุปสรรคแก่คนอื่น เมื่อทราบสาเหตุการที่ต้องคบบัณฑิตแล้ว จงมาคบบัณฑิต ด้วยกันทุกคน หรือมาบำเพ็ญตน ให้เป็นคนปลอดภัย ให้อภัยแก่คนอื่น มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลชีวิต ในคนพาลและบัณฑิต พวกบัณฑิตเท่านั้นควรคบค้าสมาคม ส่วนพวกคนพาลไม่ควรคบค้าสมาคมด้วย เพราะคนพาลเปรียบเสมือนปลาเน่า ผู้คบคนพาลนั้น ก็เปรียบเสมือนกับใบไม้ห่อปลาเน่า ปลาเน่าก็มีกลิ่นเหม็น ใบไม้ที่ห่อปลาเน่า ก็พลอยมีกลิ่นเหม็นไปด้วย ต่างจากคนที่เป็นบัณฑิต เพราะบัณฑิต เปรียบเสมือนของหอม มีกฤษณาและมาราเป็นต้น ผู้คบบัณฑิตก็เปรียบเสมือนใบไม้ที่ห่อของหอม ใบไม้ก็พลอยมีกลิ่นหอมไปด้วย บัณฑิตเป็นที่ชื่นชมและสรรเสริญ ของนักปราชญ์ทั้งหลาย ผู้ใดคบคนเช่นใดก็มีคติเหมือนคนเช่นนั้น ในที่นี้จะนำเรื่องนิทาน นกแขกเต้า มากล่าวไว้เป็นตัวอย่าง ให้เป็นข้อคิด ข้อดีข้อเสีย ระหว่างการคบคนพาลกับการคบบัณฑิต ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีนกแขกเต้า สองพี่น้อง อาศัยอยู่ในรังป่าไม้งิ้วแห่งหนึ่ง และที่เหนือลมขึ้นไป เป็นหมู่บ้านของพวกโจร500ทางข้างใต้ ลมเป็นที่ตั้งอาสม ของพวกฤาษี500ลูกนกทั้งสองนี้ ยังมีปีกอ่อนอยู่ ไม่สามารถที่จะบินไปไหนมาไหนตามความปรารถนาได้ เมื่อเกิดพายุใหญ่ ลมพายุ ได้หอบเอาลูกนกทั้งสอง ไปตกอยู่ในที่ของโจรและฤาษี ลูกนกตัวหนึ่ง ไปตกในหมู่โจรท่ามกลางกองอาวุธ จึงมีชื่อว่าสัตตคุมพะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ไปตกในกอง ดอกไม้ของหมู่ฤาษี มีชื่อว่าปุพพกะ ลูกนกตัวที่ตกลงในหมู่โจร ก็ได้รับการสั่งสอนในด้านพฤติกรรมของโจรซึ่งเป็นคนพาล ส่วนลูกนกที่ตกในหมู่ฤาษี ก็ได้รับการสั่งสอนในทางที่ดี ซึ่งเป็นพฤติกรรมของนักปราชญ์ ต่อมาพระมหากษัตริย์แห่งกรุง ปัญจาราช ได้เสด็จออกประพาสป่าเพื่อล่าเนื้อ และได้สั่งแก่เหล่าเสนาที่มากับพระองค์ว่า ถ้าเนื้อหนีหลุดลอดออกไปทางผู้ใด ผู้นั้นจะต้องได้รับโทษ แต่เนื้อนั้นได้หนีออกไปทางที่พระราชายืนอยู่ พระองค์จึงขับม้าออกกวดตามเนื้อนั้น แต่พอกวดตามไปได้สักพัก เนื้อนั้นก็หายไป พระองค์มีความกระหายน้ำอย่างมาก จึงได้เสด็จไปเสวยอุทกวารีในลำธาร และได้ทรงพักผ่อนพระวรกาย ที่โคนต้นไทรใหญ่ ใกล้กับที่อยู่ของหมู่บ้านโจร เวลานั้นพวกโจรไม่อยู่ ออกไปสู่ป่ากันหมด คงอยู่แต่พ่อครัวกับนกแขกเต้าเท่านั้น นกแขกเต้าตัวที่อยู่กับพวกโจร ได้บินมาพบพระราชาซึ่งกำลังบรรทมอยู่ จึงได้บินไปที่พ่อครัวและพูดว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าได้พบบุรุษผู้หนึ่ง นอนหลับอยู่ที่โคนต้นไทรใหญ่ มีเครื่องประดับร่างกายแพรวๆเราจงออกไปช่วยกันจับบุรุษนั้นเสีย แล้วฆ่าแล้วเปลื้องเอาเครื่องประดับ ขณะนั้นพระราชาทรงตื่นจากบรรทม ได้สดับเสียงสนทนาของนก กับพ่อครัวจึงดำริว่าที่นี่จักมีภัย จึงรีบเสด็จขึ้นม้าแล้วตรงไปยังที่อยู่ของพวกฤาษี ในวันนั้นพวกฤาษี ไม่อยู่ ออกไปหาผลไม้ในป่า อยู่แต่นกแขกเต้าตัวเดียวเท่านั้น นกแขกเต้าเมื่อเห็นพระราชาเสด็จมาแต่ไกล จึงได้บินเข้าไปใกล้ แล้วปฏิสันถานต้อนรับ ด้วยวาจาอันไพเราะอ่อนหวานว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ พระองค์เสด็จมาในที่นี้ นับว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงยิ่งนัก ขอเชิญพระองค์เสด็จไปยังอาสม ทรงประทับพักพระวรกายให้สบายพระทัย แล้วจึงค่อยเสด็จต่อไป พระราชาได้ฟังคำกล่าวของนกแขกเต้าตัวนี้ แล้วทรงชื่นชมเป็นอันมาก พระองค์ได้กล่าวสรรเสริญนกแขกเต้าตัวนี้มีประการต่างๆพร้อมกันนั้นได้ทรงติเตียนนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่ง ที่มีอุปนิสัยใจคอตรงกันข้ามกับนกตัวนี้ เมื่อนกแขกเต้าได้ยินพระราชาตรัสเช่นนั้น จึงได้กราบทูลแก่พระราชาว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ อันนกแขกเต้าที่อยู่กับโจรนั้น เป็นพี่น้องท้องเดียวกับข้าพเจ้า แต่เป็นเพราะนกตัวนั้นไปอยู่กับพวกโจร โจรสั่งสอนแต่ในเรื่องของคนพาล นกตัวนั้นจึงกลายเป็นพาลใจบาปหยาบช้าไปด้วย ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นได้มาอยู่ในหมู่ของฤาษี จึงได้รับการสั่งสอนในทางปราชญ์ ตัวข้าพเจ้าจึงฉลาดในทางธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลใดก็ตามที่คบค้าสมาคมอยู่กับคนพาล ก็ย่อมจะเป็นพาล อาจารย์เป็นพาลศิษย์ก็พลอยเป็นพาลไปด้วย ส่วนบุคคลใดคบหาสมาคมกับนักปราชญ์ ก็จะกลายเป็นนักปราชญ์ เพราะคนพาลเปรียบเหมือนยาพิษ บุคคลใดบริโภคเข้าไปแล้วย่อมได้รับอันตราย คนพาลมีสันดานหยาบช้า ย่อมชักนำผู้อื่นให้ไปสู่อบาย ขอพระองค์ผู้ประเสริฐ จงใช้ พระวิจารณญาณใคร่ครวญคนสองประเภทนี้เถิด พระราชาได้ฟังคำของนกแขกเต้านั้นแล้ว ทรงชื่นชมนกนั้นต่างๆนานา ขณะนั้นพวกฤาษี ได้กลับมาจากป่า พระราชา ได้นมัสการแล้วจึงอาราธนา ให้ไปพักที่สวนหลวง เพื่อถวายอาหารแก่พวกฤาษี และให้อภัยทานแก่นกแขกเต้าทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย จะเห็นได้ว่า แม้แต่นกแขกเต้า ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ได้ยินได้ฟังหรือได้เห็นการกระทำ ของคนพาลและบัณฑิต ยังมีผลทางด้านจิตใจและพฤติกรรม เพราะฉะนั้นผู้หวังความเจริญในชีวิต พึงหลีกหนีให้ไกลจากคนพาล และควรทำความปรารถนาว่า ขอข้าพเจ้า พึงพบเห็นเฉพาะบัณฑิตเท่านั้น อย่าได้พบเห็นคนพาลเลย การคบบัณฑิต ด้วยการไปมาหาสู่ชิดชอบ จงรักภักดีต่อกัน เป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์กัน และดำเนินตามปฏิปทาของบัณฑิต พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลยอดชีวิต เพราะเป็นเหตุให้ผู้คบเจริญด้วยสรรพสมบัติ มีชีวิตก้าวหน้า ดำเนินสะดวกราบรื่น ปราศจากอุปสรรคและอันตราย มีความสง่างามในท่ามกลางหมู่ญาติ มีความสุขอยู่ตลอดกาล และหลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะ ทั้งสิ้น การไม่คบคนพาลการคบบัณฑิต พระพุทธองค์จึงตรัสว่า เป็นมงคลอันสูงสุดข้อหนึ่ง ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายควรนำไปประพฤติปฏิบัติตามกาลอันควร ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงมาเป็นอานุภาพให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกประการ ได้แสดงพระธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภะลัง